สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อคือเก่าครับทางช่องคนไกลบ้าน on the way ครับ ตอนนี้อยู่โรงปูน KCL มหาชัยครับ พาเมืองรถ สวยๆสุดยอดสุดยอดความแต่งแต่ละเจ้าของมันไปใส่เราขออนุญาตก่อน โอ้แต่งนะครับกระจกนาซา แล้วก็เป็นขอบประตูตัวนี้เนาะ หน้ากระจก ช่วงนี้นะสวยครับช่วงนี้นะ โอ้ยอย่างดีครับเนี่ย เจ้าของมันไปใส่ครับ อยู่นี่บ่ อยู่ข้างในนี่หวะ ใส่ล่ะเพื่อนไปใส่ล่ะ ขออนุญาตขออนุญาตสบายดี
สบายดี
โอ้รถรุ่นนี้เขาเรียกว่ารถรุ่นอย่างเนี่ย
เดวู
แดวู อย่าสีซองมันทั้งนี้ โอ้ ขออนุญาตครับขออนุญาต อ๋อโถ โอ้สวยเนาะ โอ้กว้าง อ๋อโถ สุดยอดเลยสุดยอดเลยอันนี้เดิมๆไหมบอเนี่ย
นี่แหละ
โอ้แดวู รถแดวูนี่มันเป็นสัญชาติอย่างเกาหลีเหรอ น่าจะเป็นสัญชาติเกาหลีเนาะหน้ามันสวยนะช่วงหน้าตัดมันอย่างนี้เนาะ โดยขอบใจได้หลายโดยขอบใจได้หลาย โอ้เนี่ยช่วงนี้นะ ไปเข้าก่อนเข้าก่อน โอ้สวยครับสวย แต่งกระจกเลยเฮ้ย เอา โอ้ฟังเสียงเครื่องครับ ฟังเสียงเครื่องฟังเสียงเครื่อง เดี๋ยว เจ๋วเจ๋วเจ๋ว <laughs> แดวูครับสำหรับแดวูวันนี้ครับ